多吃蔬菜，身体好กินผักเยอะๆ ร่างกายแข็งแรง วันนี้เสนอคำว่า 蔬菜ผักสด 白菜ผักกาดขาว 饺子เกี๊ยว 包子ซาลาเปา 肉เนื้อ 鸡蛋ไข่ไก่我喜欢吃白菜ชอบกินผักสด วันนี้หนูได้ทดสอบการฟังด้วยค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ภาพค่ะ ว่าถูกหรือผิด
อ่าเยเย่ชอบกินอะไรนะ
爷爷喜欢吃什么？
หนูชอบ
爷
กิน
เจียวจืด
爷爷很喜欢吃饺子。
เกี๊ยว
เยเย่ชอบกินอะไรที่สุดนะ ถูกต้องค่ะ
เกี๊ยว
二，姐姐喜欢吃蔬菜吗？
เจเจชอบกินซุปไทยไหม
姐姐不喜欢吃蔬菜。
不喜欢อันไหนคะเจเจีย
姐姐喜欢吃蔬菜吗？
เจเจียก็คือพี่สาวไม่ชอบกินซูช่ายก็คือ ผักผักสด
姐姐不喜欢吃蔬菜。
ชลา不喜欢
三，英英吃什么？
ยิงยิงกินอะไร
英英吃鸡蛋。
ยิงยิงกิน
鸡蛋
กินไข่
英英吃什么？英英吃鸡蛋。
เก่งมากค่ะคำตอบถูกต้องนะคะทุกคนอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งที่อีทีอ่านว่าอะไรนะเจียวจือ很好吃แปลว่า อะไรอร่อยมาก
เกี๊ยวอร่อยมาก
อ่าดูภาพประกอบกันสิคะ对不对不对อ่ะต่อมา第二题我喜欢吃白菜我喜欢吃白菜ฉันชอบกิน 白菜
อ๋อ กินไปใช่ไม่ใช่
ชอบกินอะไรนะ白菜ผักสดเออผักผักกาดขาวนะฮะต่อมาข้อที่สาม饺子里有白菜มันแปลว่าอะไรลูก饺子里有白菜แปลว่าอะไร
เยอะไปใช่
เขาต้องแปลว่า
ใน
ในอะไร
ขนมจีบมีไปใช่
เออในในเกี๊ยวหรือขนมจีบมี白菜ใช่ไหม ใช่ ต่อมาข้อที่สี่多吃蔬菜身体好แปลว่าอะไร ทานผักยังไงคะ
ทานผักเยอะเยอะ
ทานผักเยอะๆ ร่างกายแข็งแรงเอามาที่五题เราซื้ออ่านหน่อย弟弟不吃肉ใช่ไหม ใช่ใช่肉แปลว่า เนื้อ弟弟 n s 不吃肉นะคะ ต่อมา白菜吃อ่ะ爸爸吃鸡蛋แปลว่าใครทานอะไรคะ爸爸吃鸡蛋ป๊าป๊าทาน
ไข่
ทานไข่เอเอแต่ในนี้ถือแตงโม